มะหมี่พร้อม
พร้อม
สามสี่มะหมี่มะหมี่มะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไป เอาไม้แหย่รูถูถูไถไถแสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที มะหมี่พร้อม เฮ้ย มะหมี่พร้อม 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 สามสี่มะหมี่มะหมี่มะหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวมะหมี่ไม่รู้ตัวถูกคนชั่วลากเอาไป เอาไม้แหย่รู
ท่องเลย
ถูถูใสใส
ไปหน่อย
แสบแสบคันคันมันมันปนกันไป เอาออกก็ไม่ได้ใครก็ได้ช่วยเอาออกที
เต้นเก่ง เต้นดีดี
เจ้าคางคกพร้อม เจ้าคางคกพร้อม
พร้อม พูดว่าพร้อมดิ
ใช่ เจ้าคางคกพร้อม
พร้อม ไม่ต้องเจ้าคางคก
หนูพร้อมอย่างเดียว
เจ้าคาง